สวัสดีครับ ผมนายคณัสนันท์ เรียบร้อย รหัสนิสิต 623660966 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการแสดงผลและการรับข้อมูลนะครับ คำสั่งสำหรับการแสดงผลและการรับข้อมูล เป็น get ก็คือคำสั่ง getchar หน้าที่ของมันคือการรับข้อมูลทีละตัวอักษร putchar คือหน้าที่ของมันคือการแสดงผลทีละตัวอักษรนะครับ get คือการรับข้อมูลชนิดข้อความ put การแสดงผลข้อความนะครับ แล้วก็ต่อแคนนะครับการรับข้อมูลทุกชนิด เพจการแสดงผลข้อมูลทุกชนิดนะครับ แล้วก็การแสดงผลและการรับข้อมูลของทีละตัวอักษรนะครับ ตัวอย่างการใช้งานข้อมูลนะครับ ใช้ตัวอักษร ใช้รับตัวอักขระหนึ่งตัวจากแป้นพิมพ์ แต่ขณะรับไม่แสดงทางจอภาพและไม่ต้องเคาะแป้น Enter นะครับ แต่ตัว C แล้วมีตัว E ต้องรับตัวอักษรตัวอักขระจากแป้นพิมพ์หนึ่งตัวโดยแสดงทางจอภาพและไม่ต้องเคาะแป้น Enter นะครับ การรับข้อความและการแสดงผลข้อความนะครับ ตัวอย่างการใช้งาน ใช้รับข้อความจากแป้นพิมพ์ มาเก็บไว้ในชื่อตัวแปรที่กำหนด โดยเคาะแป้นพิมพ์ Enter แสดงการจบการป้อนข้อมูลนะครับ การใช้ข้อความไม่ใช่อักขระนะครับ ทางออกทางจอภาพ สุดท้ายรับข้อมูลได้ทุกชนิดทางคีย์บอร์ดนะครับ จำนวนเต็ม จำนวนจริง ข้อความ อักขระ ฟอร์แมต รหัสแต่ละตัวจะแทนข้อมูลแต่ละค่าหลายค่าได้ในครั้งเดียวนะครับ S S where เลย เห็นนะครับ รายการของชื่อตัวแปร ที่จะมารับ ข้อมูลที่ป้อนจากแป้นพิมพ์ ประเภทเดียวกันจำนวนเท่ากัน หน้าชื่อตัวแปรแต่ละตัวจะต้องนำด้วยเครื่องหมาย ตัวนี้ครับ ยกเว้น ประเภทของข้อความครับ แล้วตารางแสดงรหัส รูปแบบการรับข้อมูลนะครับ รหัสสำหรับ รูปแบบของข้อมูลที่จะ รับเข้านะครับ มี %d %f %s นะครับตามนี้เลยนะครับ %d คือ %c คือ สำหรับข้อมูลประเภทอักษร ตัวอักขระนะครับ %d คือสำหรับข้อมูลจำนวนเต็มในรูป เลขฐาน 10 นะครับ %e คือ สำหรับข้อมูลประเภท ของประเภททศนิยมนะครับ ที่เขียนในรูปเลขยกกำลัง %f หรือ %if นะครับ สำหรับจำนวนประเภท float และ double นะครับ %g สำหรับข้อมูลประเภท float นะครับ %s สำหรับข้อมูลประเภท short integer นะครับ integer %i คือสำหรับข้อมูล integer ทั้งเลข 8 ฐาน 10 และฐาน 16 นะครับ %o คือสำหรับข้อมูล integer ฐาน 10 หรือฐาน 8 นะครับ %u สำหรับข้อมูลประเภท ฐาน 10 เท่านั้นนะครับ %x สำหรับข้อมูลฐาน 16 เท่านั้นนะครับ %z สำหรับข้อมูลประเภทข้อความนะครับ %n สำหรับจำนวนค่าของข้อมูล เปอร์เซ็นต์วงเล็บ ใหญ่นะครับ คือสำหรับข้อมูลไฟ filtering นะครับ แล้วก็ การใช้แสดงผลลัพธ์ทาง จอภาพนะครับ Format รวมทั้งข้อความ รหัสกำหนดรูปแบบ รหัสควบคุม รหัสกำหนดรูปแบบเป็นรหัสกำหนด รูปแบบของตัวแปรค่าคงที่หรือนิพจน์ที่แสดงผล รหัสควบคุมนะครับ เป็นตัวกำหนดว่าเมื่อแสดงผล แล้วลักษณะของการแสดงครั้งต่อไปจะเปลี่ยนแปลง เป็นอย่างไร หรือใช้แสดงผลอักขระ หรือสัญลักษณ์พิเศษบางตัวนะครับ นี่ครับ รหัสกำหนดข้อ รูปแบบ แบบนี้ครับ Format Code แบบนี้ครับ %C %d %e %f %g %h %o %x %z %s %p นะครับ ตาม PowerPoint นะครับ แล้วก็รหัสควบคุมนะครับ มันมี เนี่ยครับ unslash a ส่งเสียง b นะครับ unslash b คือลบตัวอักษรที่อยู่ด้านซ้ายหนึ่งตำแหน่งนะครับ unslash c unslash t นะครับ เลื่อนตำแหน่งในการพิมพ์ ครั้งต่อไปหนึ่งแถบนะครับ unslash n ครับ ขึ้นบรรทัดใหม่ unslash v นะครับ เคลื่อนตำแหน่งไปหนึ่งแถบ แนวดิ่ง unslash r นะครับ เคลื่อน เลื่อนไปต้น บรรทัดนะครับ unslash ฟันหนูนะครับ แสดงเครื่องหมาย ครับ unslash นะครับ แล้วก็ มี ตัวนี้นะครับ จำนวนตัวอักษรที่ต้องการแสดงผลนะครับ ข้อความนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็น%5ก็ตัวนี้นะครับ ถ้ามีบวกก็ใส่บวก ถ้ามีลบคือมาด้านซ้ายสุดนะครับ ตามตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างทศนิยมนะครับ แสดงผลนะครับ ตาม PowerPoint นะครับ ครับ วันนี้ผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ